โอเคครับผมวันนี้พิเศษมากๆครับพามารับชมรถราคาไม่ถึงแสนนะแถมยังจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับผมนี่ครับให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะมีรถมาตั้งโชว์แล้วเรียบร้อยนะครับผมราคาไม่ถึงแสนนะผ่อนเบาๆได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะดูคลิปให้จบก่อนนะครับผมนะแต่ก็โทรมาจับจองกับบูมได้เลยที่ 0902989893 ครับผมเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลย
Emos Black Sweet Beat.
โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถมือ2ใช้น้อยสภาพเนี้ยบนะครับผมวันนี้พิเศษมากๆเลยครับผมนะพามารับชมรถราคาไม่ถึงแสนนะครับผมราคาเบามากๆแถมยังผ่อนได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆที่กำลังหารถขายแบบตามสภาพกันเลยนะครับผมแต่ว่าทุกคันเราคัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วสภาพเนี้ยบแน่นอนครับผมนะเดี๋ยวพาไปรับชมว่ามีอะไรกันบ้างพี่ๆเขากำลังจะถ่ายคอนเทนต์กันนะครับผมแต่ขอชิงมาถ่ายก่อนเลยนะครับผมคนแรกของบริษัทเพชรยนต์เลยโอเคนะ เริ่มกันที่คันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม Sonic 1.3 LT 1.4 LT นะครับผมคันนี้รู้สึกจะเพิ่งรีวิวไปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสีดำสวยๆแบบนี้คันนี้ราคา 130,000 บาทนะครับผมผ่อนได้เหมือนกันนะคันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยครับสภาพเนียบๆหล่อๆแบบนี้เลย นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นตัวเลือกให้พี่ๆนะครับผมสำหรับรถที่ประหยัดประหยัดต้องเป็นคันนี้เลยครับผมนะ 1.4 เครื่องยนต์ 1.4 LT นะครับผมนี่ใบสคบมีถูกต้องตามกฎหมายครับผม ปี 2013 นะ เลขไมล์ 130,000 นะครับผม สภาพยังเนี้ยบอยู่เลยแต่ขายแค่ราคานี้ครับผมราคาไม่แรงนะ ผ่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผม บอกงี้ดีกว่าเน้นเป็นซื้อสดครับผมซื้อสดต่อรองราคาหน้ารถได้ดีกว่านะครับ ถ้าพี่ๆสนใจเอารถไปใช้งานนะครับผมซื้อไปให้ลูกน้องหรือว่าซื้อไปใช้งานเองก็แนะนำเลยครับผมนะ ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับผมให้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนที่ ทีม marketing จะมาถ่ายกันนะครับผมอ่ะ คันนี้ต่อเลยแล้วกัน High Torque นะครับผม 1.8 SEG นะครับคันนี้ นี่เลยสภาพเนียบๆครับผมนะสุดเก๋าทะเบียนสวยๆแบบนี้ พอพานบอยไม้710ครับผมสีเดิมๆนะบอกไว้ก่อนเลยอาจจะมีเก็บมาบ้างสักเล็กน้อยนะครับผมตามอายุการใช้งานของตัวรถนะแต่ว่าใช้งานได้ตามปกติแน่นอนครับผมสำหรับตัว High Torque นะ ผมลองขับมาแล้วเกียร์ออโต้ขับสบายๆครับผมนะ รถปี 1998 นะครับผม นี่ราคานี่เลยครับผม ราคาเบาๆไม่ถึงแสนนะครับผมนะใช้งานได้ตามปกติให้ดูภายในสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม นี่ครับ ภายในก็ยังสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผม สภาพเนียนๆสวยๆเบาะได้เป็นลายแบบนี้ด้วยนะเหมือนลายกางเกงยีนที่เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกันนะครับผมเป็นลายแบบปลาๆหน่อยนะเบาะเดิมนะครับผมได้เป็นเบาะ หนัง ไม่ใช่เบาะหนังเบาะผ้าแบบนี้นะ นี่ครับนั่งสบายๆแบบนี้เลยพวงมาลัยเดิมนะครับเกียร์ออโต้ ใช้งานได้ตามปกตินะครับบอกไว้ก่อนนะสำหรับตัวไฮทอล์กนะดูใบสคบทั้งนี้หนึ่ง เลขไมล์แค่ 195,000 บาท ไม่ใช่195,000 กิโลใช่ครับผมนะขออภัยพี่ๆด้วยลิ้นพันไปหน่อย นะครับผม รถมือสองแบบนี้เลย ปี 1998 เลขไมล์190,000ผมว่าใช้งานน้อยนะ ไมล์แค่190,000รถ 20 ปีแล้วแต่ว่าใช้งานแค่190,000เท่านั้นเองนะครับผม แถมยังได้ตัว ล้อแม็กมาด้วยนะครับผมสวยๆแบบนี้ แม็กเล่แบบนี้เลยครับผม นี่สีสวยๆครับผมแต่งแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ยางปี 18 นะรหัสยาง อยู่ตรงไหน 195/55 R15 แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆ นะด้านหน้าล้อหน้าจะได้เป็นดิสเบรกแล้วเรียบร้อยสภาพเนียนกริบแบบนี้เลย นะครับผม อาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับผมให้ดูแบบคร่าวๆถ้าพี่ๆถูกใจคันไหนก็แคปป้ายทะเบียนส่งไลน์มาหาผมได้เลยนะหรือโทรมาหาผมก่อนนะครับผม มาต่อกันที่คันนี้แล้วกันนี่ครับไม่ตกยุคแน่นอนสำหรับตัวหยดน้ำโซลูน่าคันนี้นะครับผมนะ สภาพเนียนกริบใช้งานได้ตามปกติคันนี้ผมก็ทดลองขับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นคนขับมาจอดเองนะสำหรับคันนี้สภาพเนียนกริบแน่นอน ราคาอยู่ประมาณ 79,000 นะถ้าผมจำไม่ผิด คันนี้คือเดิมทั้งคันนะครับ 99,000 1.5 SLT นะครับผมนี่ราคา 99,000 บาทไม่ถึงแสนนะคันนี้ นะครับผมใช้งานไป 300,000 กิโลนะก็ถือว่าเป็นรถใช้งานวิ่งทำงานตามปกตินะครับผม จำไม่ผิดคันนี้น่าจะปีประมาณ 99 หรือเปล่านะครับหรือ 2001 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมได้เป็นสี silver เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมไฟ multi แบบนี้เลยกระจังหน้านี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะและตัวหยดน้ำด้านหลัง นะครับผมได้เป็น ล้อแม็กอลอยสวยๆแบบนี้ นะครับ นี่ครับตัวหยดน้ำด้านหลังเอกลักษณ์เขาเลยสำหรับโซลูน่านะ นี่คือของแท้ของเดิมนะครับบอกไว้ก่อนเลย สภาพเนียนกริบแบบนี้นะครับ ดูล้อสักเล็กน้อยแล้วกันนี่ครับผม ล้อแม็กขอบ14นะ แบบนี้เลย สภาพคือเนียนครับ คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะโอ้ดูภายใน ได้เป็นเบาะหนังด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม นี่ครับลายสวยๆแบบนี้ยุคเก่าๆต้องลายนี้นะครับผมนะ สำหรับสายเรโทรน่าจะรู้จักกันดีแล้วกันเอาเป็นอย่างนี้นะ ดูฝั่งคนขับกันบ้างครับผม ตัดเครื่องให้ฟังเสียงสักเล็กน้อยแล้วกันมีกุญแจอยู่พอดีนะครับผมจริงๆก็สตาร์ทติดทุกคันนะแต่ว่าผมไม่ได้เจาะให้ดูทุกคันนะครับผม โอเค สักเล็กน้อยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ สตาร์ททีเดียวติดแบบนี้ นี่ครับแอร์เย็นฉ่ำใช้งานได้ตามปกติ แต่น้ำมันใกล้หมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ตามปกตินะ สภาพเนียนๆกริบๆเลยนะครับผม เกียร์ออโต้ขับง่ายๆ ผมว่าคุ้มค่าทุกคันทุกราคาแน่นอนนะครับผม มาไปกันต่อ นะครับ มาดูคันนี้กันบ้างดีกว่า นี่โตโยต้าแบบนี้นะครับไฟดวงใหญ่แบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก Vios หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อันติส โคล่าอันติส 1.6e นะครับผมสีบรอนซ์สี silver สวยๆแบบนี้เลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมไม่เห็นในชีตแต่สภาพเนียนกริบแน่นอนนะครับผม สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้ ราคาน่าจะตกประมาณ ผมไม่แน่ใจแล้วกัน ไม่เดาแล้วกันนะครับผมรอราคาออกนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาให้พี่ๆแต่ผมว่าน่าจะราคาประมาณ 100,000 นะประมาณนี้นะครับผม ข้างในได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับนั่งสบายๆสีครีมสวยๆแบบนี้ นะครับผมนะติดฟิล์มมาให้แล้วเกียร์ออโต้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวิทยุแบบฝังแล้วด้วยนะครับ ตรงรุ่นนะแอร์แบบ manual เช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้เลย โอเคคร่าวๆนะครับผมไม่เจาะลึกให้ดูกันแบบคร่าวๆ โอเค นี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาไฟกลมโตดวงใหญ่ นะครับ ล้อแม็กสวยๆ แม็กอัลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวบริเวณข้างกระจกตรงนี้เลย นะครับผม มา คันต่อไปผมเริ่มเหนื่อยแล้วอากาศร้อนนะ คันนี้โคล่า 1.6 GL นะครับผม รู้สึก จะเป็นก๊าซหรือเปล่าคันนี้ไม่แน่ใจนะใช่เป็นรถแก๊สนะครับ LPG กับเบนซินเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเช่นกันไม่ 300,000 นะครับผม รถปี 1994 นี่ครับ พลาดไม่ได้เลยสายเรโทรนะโคโรล่าคันนี้ราคาไม่ถึง 80,000 ด้วยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมสี เทาควันบุหรี่ต่างหากนะครับผมสีที่ยอดนิยมในสมัยนี้ขับไปไหนก็หล่อแน่นอนนะครับผมทะเบียนสวยๆแบบนี้ล้อเดิมๆนะครับ มาดูกันสักเล็กน้อยแล้วกัน นี่ครับ แม็ก4รูนะแบบนี้เลย นะครับผมเป็นล้อเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้ยางปีใหม่ๆ นะ ยางปี 20 เลยนะครับผมของโตโยก็ถือว่าใช้งานได้ยาวๆซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะครับผม ใช้แก๊ส LPG ด้วยนะติดตั้งแบบถูกต้อง นะครับ จากโรงงานแบบนี้ พวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะครับผมสภาพสวยเนียนกริบ นะครับ นั่งสบายๆเกียร์ออโต้นะ ใช้แก๊สด้วยประหยัดแน่นอนนะครับรับประกัน ใช้งานได้ตามปกติสตาร์ทให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม นี่กุญแจ original นะครับผมนะ สักเล็กน้อยนะครับผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ เจอแบบแอร์แรงอีกแล้วแอร์เย็นฉ่ำอีกแล้วนี่ครับทีเดียวติดแบบนี้เลยนะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานได้ตามปกตินะ ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วนะครับผมนะแต่ว่าน้ำมันจะหมดเช่นเดียวกันเราจะไม่สตาร์ทนานนะครับผมมีนาฬิกาบอกด้วยตรงนี้นะ คอนโซลสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย นะบางคันก็ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับผม ให้ดูกันแบบสภาพแบบ real ๆเลยรีวิวให้ดูกันแบบ real ๆนะตอนนี้พี่เขามาต่อแถวต่อคิวกันรอแล้ว เอาเป็นว่ารีบไปก่อนดีกว่านะครับผม อุ๊ย โอเค นี้ราคาอยู่ 79,000 บาทนะครับผมตามใบสคบไม่มีการขายเกินราคาคุ้มค่าแน่นอนนะเอาไปวิ่งใช้งานนะครับ แบบนี้เลย นะครับผม 79,000 บาทนะคุ้ม เอารถไปวิ่งใช้งานขับได้ตามปกติมาคันสุดท้ายแล้วก่อนที่พี่เขาจะมาว่านะครับ นี่ คันนี้รู้สึกจะแสนต้นๆนะได้ล้อแม็กมาด้วยเป็นแม็กเลนโซ่นะครับผมสีเทาควันบุหรี่แบบนี้ สวยๆเลยนะครับ มิลาด 1.2 GLS รถมินิมอลอีโคคาร์นะครับผมเป็นแบบ push start ด้วยคันนี้แต่ว่า ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับผมเลขไมล์อยู่ 150,000 กิโล นี่ครับราคา 139,000 บาทนะครับผมราคาก็ พอดีพอดีนะไม่แรงจนเกินไปนะสำหรับรถปี 2012 สีสวยๆแบบนี้ครับผมเป็นสี silver นะ และได้ล้อแม็กแต่งมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคันนี้รถ turn นี่ครับมีบริการส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านนะบอกไว้ก่อน นี่ครับผม โอเคสรุปแล้วเลยแล้วกันนะคันนี้ราคา 139,000 บาทต่อรองราคากันหน้ารถได้เลยนะครับผมนะส่วนลดพิเศษผมมีให้ สำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับโทรมาหาบูมก่อนได้เลยที่ 090-298-9893 ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ